สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ ในขณะนี้เนาะคุณยายไทยไทยก็ได้เลิกงานแล้วเนาะก็เดิน นี่จะเป็นทางที่คุณยายเดินไปทำงานทุกวันนะคะตีสามตีสี่ก็จะออกตรงนี้ป้ายรถเมล์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ บ้านก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้วันอาทิตย์เนาะคุณยายไทยๆก็ไปทำงานนะคะ งานก็เยอะนะคะ เนี่ยยังได้ยินเสียงสนาม เพราะว่าบ้านคุณยายอยู่ติดกับสนามบินใช่ไหม เพราะฉะนั้น ก็จะได้ยินเสียงสนามบินทั้งสนามและก็อยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะได้ยินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถึงต้องอุดหูไว้นะคะ พอเสร็จแล้ว พรุ่งนี้วันจันทร์คุณยายก็ยังอยู่ในหมวดทำงานของกะเช้านะคะ หลังจากนั้นอังคารพุธพฤหัสนะคะ ยายจะทำกะสาย ซึ่งหมายความว่าเข้าที่เข้าบ่ายโมงครึ่งเลิกสี่ทุ่มครึ่งก็ยังอยู่ในหมวดที่ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะตีห้าประมาณตีห้าอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นทั้งถึงวันพฤหัสเลยนะคะยายก็ทำงานกะบ่ายเพราะมีไฟล์บ่ายนะคะ นี่คือถนนที่เดินนะพี่น้องเห็นไหมต้นไม้สวยมากเลยนะคะยายชอบ ถ้าร้อนจริงๆนะยายจะเอาเสื่อมาปูตรงนี้เนาะแต่รอให้หยุดก่อนนะคะ อาทิตย์หน้ายายจะหยุดทั้งหมดสี่วันนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เย่นะคะ เสร็จแล้วเออศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ใช่สี่วัน เสร็จแล้วพรุ่งนี้ วันนี้จะต้องรีบกลับไปบ้านแล้วก็จะต้องไปเออเขาเรียกว่าอะไรรีดผ้าให้คุณตาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคุณตาวันอังคารท่านก็จะเข้ากะเช้านะคะ ยายต่อไปนี้ก็จะได้อยู่บ้านแล้ว เพราะว่า <laughs> หมายถึงวันหยุดนะคะ เราก็จะได้อยู่คนเดียว เพราะว่าคุณตาไปทำงานใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทำงานบ้านอย่างที่ยายเคยบอกไปแล้วเนาะข่าวเด็กก็คือคุณตาจะได้ไปทำงานในวันอังคารนี้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้คุณยายไทยๆและก็คุณตามาโดยตลอดนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวตามคุณยายไปค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้พูดยังไม่จบนะคะ ก็โอเคนะคะ เพราะว่าพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปดูที่บ้านแล้วก็จะอัปเดตสวนให้ดูนิดนึงเนาะเสร็จแล้วก็จะได้นอนนะคะ เพราะตอนนี้ก็หกโมงเลยเออสี่โมงเย็นนะคะสี่โมงสี่สิบแปดเนาะยายก็จะได้อาบน้ำเพราะว่าอยู่ได้ไม่ดึกก็ต้องนอนแต่หัววันนะคะ เพราะว่ายายจะต้องไปโรงเรียนอนุบาล <laughs> ชีวิตเหมือนเด็กนะคะ พี่น้องตื่นเช้านะคะ ตื่นเช้าก็ต้องไปทำงาน พอกลับมาถึงบ้าน กินข้าวเสร็จก็ไปเอ่อนอนนะคะ นอนแต่หัววันนะคะ ซึ่งไม่ได้มีอะไรมากมายช่วงเจ็ดวันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ก็โอเคนะคะ โอเคนะคะ เหมือนเดิมนะคะ รักกะโกดบ่ฮักกะกดก็คอยติดตามคุณยายไทยๆด้วยนะคะ ช่วงอาทิตย์หน้าก็น่าจะมีอะไรสนุกในวันหยุดเนาะเราก็คอยมาดูกันว่าคุณยายจะทำอะไรบ้าง อาหารก็จะได้ลงมือทำจริง ๆ แล้วเพราะว่าคุณยายจะไปทำงานวันอังคารนี้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันกับช่วงที่นั้นดีกว่า เพราะว่าคุณยายได้มีเวลาเต็มที่แล้วก็จะได้ไปซื้อกับข้าวด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้หิวแล้ว ขึ้นไปที่บ้านแล้วไปดูว่าคุณยายอัปเดตอะไรบ้างนะคะ โอเคนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าคุณยายเหนื่อยเนาะ เสร็จแล้วก็ค่อยทำแก้วมีข้าวต้มหรือมีอะไรยายกินง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้คุณยายและคุณตาค่ะ อย่าลืมนะคะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. Thank you for everyone นะคะ ขอให้พี่น้องมีความสุขนะคะ เหนื่อยนักก็พักอย่างที่คุณยายบอกนะคะ เหนื่อยนักก็พักนะคะ มีแรงเราก็ทำต่อ แล้วเราจะประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ คุณยายไทยๆเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า Thank you. Bye bye. กับสวน เด็กเล่น สวัสดีนะคะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็คุณยายเลิกงานแล้วเนาะ ก็มาบอกเล่าเก้าสิบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ก็ไปรับมาสองแรงนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่น้องเห็นไหมลมแรงมาก เมื่อคืนฝนตกนะคะ พายุเข้าเนาะ พายุเข้าเสร็จแล้วตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เลิกงานแล้วเนาะ เพราะว่าคุณยายทำงานเช้า เห็นไหมคะลมแรง เสร็จแล้วก็พาพี่น้องมาหลังบ้านนะคะ หลังบ้าน พามาดูมะเขือเทศ เห็นไหมคะ ออกลูกแล้ว พี่น้องเห็นไหม ออกลูกแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ต้องระวังเนาะกลัวเขาคอหักอีกนะคะ พอดีก็มัดไว้เนาะมัดเขาไว้นะคะ ตอนนี้ออกลูกโตแล้ว คุณยายก็ยังอยู่ในหน้าที่ของการทำงานเนาะ วันนี้ก็ไปรับสองแรงนะคะ ไปรับสองแรงมาแล้วก็ เอ่อพรุ่งนี้ก็วันจันทร์ก็กะเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นวันอังคารคุณตาก็ไปทำงานแล้วนะ คุณตาก็จะเริ่มทำงานวันอังคารนี้นะคะ หลังจากนั้นคุณยายก็จะได้อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ตามที่บอกไว้เนาะ พอท่านแข็งแรงแล้วก็จะปล่อยให้ท่านไปทำงานนะคะ ตามหน้าที่เนาะ พอเสร็จแล้วก็ยายไทยๆก็จะได้มีเวลาอยู่บ้านได้ทำคลิปทำอะไรเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างทำงานนะคะ ตอนนี้ก็ท่านก็ได้แข็งแรงแล้วตามมาตรฐานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะคะ พี่น้องหลังจากที่ สามสิบเอ็ด เนาะ พอมา สามสิบเอ็ด นะคะ เขาก็ลดระดับลงเนื่องจากเมื่อคืนพายุเข้า วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็แดดเปรี้ยงเหมือนกันนะคะสำหรับคุณยายไทยๆวันนี้ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็จะมามองในสู่สวนเอ่อ อยู่ในสวนนะคะ แต่ก็ไม่นั่งนะคะ เพราะเดี๋ยววันนี้จะต้องไปรีดผ้าทำการบ้านให้คุณตานะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยววันจันทร์ ก็เตรียมตัวไปซื้อกับข้าวนะคะ เสร็จแล้วคุณตาก็ได้ไปทำงาน เย่ นะคะ ทีนี้ คุณยายจะทำงานถึงวัน วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส แล้วก็สี่วันได้หยุด เย่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องคอยติดตามนะคะ ตอนนี้ก็มีเวลาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าคุณตาไม่อยู่บ้านก็จะเป็นอิสระอีกอย่างหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นก็ดีใจกับคุณตาด้วยนะคะ ที่คุณตาก็แข็งแรงแล้วเนาะ ก็ได้กลับไปทำงานแล้วไปใช้หน้าที่เอ่อใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ส่วนคุณยายก็ทำงานตามปกติเนาะ เพราะฉะนั้นจะได้มีเวลาทำคลิปเนาะ จะได้ไม่ไม่ทำให้ท่านตกใจเนาะเวลาเราอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นอิสระอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่พูดมากเนาะ ก็จะบอกนิดๆหน่อยๆนะคะ ให้รอช่วงที่จังหวะดีๆนะคะ คุณยายอยู่บ้าน ก็เดี๋ยวจะได้ทำคลิปทำกับข้าวทำอะไรมั่งนะคะ นี่คือบริเวณสวนสวนพอเพียงคุณยาย <laughs> นะคะ ก็มานั่งเนาะพอมาเลิกงานแล้วยายก็มานั่งชอบนั่งแล้วก็มาดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากพี่น้องอย่าลืมนะคะรักกะโกดบ่ฮักกะโกดคือเก่านะคะ เป็นกำลังใจเนาะก็เนี่ยในยี่สิบห้าองศาถือว่าโอเคนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะฮักกะโกดบ่ฮักกะโกดเป็นกำลังใจให้คุณยายไทยๆด้วยนะคะ อัปเดตสวนนิดๆหน่อยๆนะคะ พี่น้องไม่มีอะไรมากเนาะเพราะยังไม่ได้หว่านนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่พร้อมนะคะ เดี๋ยวก็จะได้พร้อมก็น่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์คุณยายอยู่บ้านลุยค่ะนะคะ คุณตาไม่อยู่ลุย <laughs> โอเคนะคะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. Bye bye. แล้วก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ เหนื่อยก็พัก มีแรงก็ทำต่อ คุณยายไทยๆเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบายอายุวัณโณสุขังพลังเนอนะคะ กับสวนคุณยายไทยๆ